สวัสดีค่ะพี่ต้อม อยากให้พี่ต้อมแนะนำทรงผมที่จะทำไปมหาวิทยาลัยได้ง่ายๆอะค่ะ อยากได้ทรงผมเก๋ๆไปเรียน
วันนี้น้องมิ้งเน็ตไอดอลสาวสวยชื่อดัง อยากได้ทรงผมเก๋ๆสำหรับไปมหาวิทยาลัย จึงเป็นหน้าที่ของพี่ต้อมที่จะดูแลทรงผมให้กับน้องมิ้งแล้วล่ะครับ ขั้นตอนแรกใช้ Pantene BB cream เพื่อปกป้องผมจากความร้อน และยังช่วยเคลือบบำรุงผมไปในตัวอีกด้วย ขั้นตอนต่อมาใช้เครื่องหนีบผมหนีบบริเวณโคนผม และม้วนบริเวณปลายเส้นผมอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นใช้มือรวบผมไปด้านหลัง แล้วติดกิ๊บล็อกไว้ สุดท้ายปัดปลายผมมาด้านหน้าก็เสร็จแล้วล่ะครับ
ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ ตอนนี้มิ้งมีทรงผมใหม่ๆไปอวดเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัย สวยโดดเด่นมั่นใจแล้วค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่พลาดคลิป hairstyle เลิศๆด้วย Pantene BB cream จากพี่ต้อมสุรัตน์สามารถกลับไปดูได้ที่ Facebook Pantene Thailand กันนะคะ
อ่านรีวิวและวิธีการใช้เพิ่มเติมได้ที่ gban.com